ไป โอเคครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NonNai Channel นะครับผมซึ่งวันนี้นะผมจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เพื่อนๆนะครับผมตามผมมาเลย ก็บรรยากาศก็มีแต่แบบว่าป่าเขาอะไรประมาณนี้นะฮะ ตามมาครับผม ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านนะครับผม บ้านบนดอยนะครับที่ผมได้ซื้อไว้เมื่อประมาณ20 ปีก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ทุกท่านดูดิ บรรยากาศที่มัน สุดแสนโรแมนติกนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนนะ ตามผมมาเลย บรรยากาศก็ดีนะผม เป็นข้างล่างครับเป็นภูเขานะ เราอยู่ข้างบนจะมองเห็นข้างล่างหมด ทุกอย่างเลยนะดูดิบรรยากาศ มานี่มานี่ I believe I can fly. I believe I can touch to the sky. บรรยากาศเพื่อนดูสิ มีที่ไหนครับผม ในโลกใบนี้มีที่ไหน ที่ได้ขนาดนี้นะ ดูสิ มาเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านนะ บ้านของผมในอนาคต ไม่ใช่ตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็นคุณแม่ของผมเองนะครับผมคุณแม่สวัสดีครับ
<laughs> พี่บาโอ้ย
อันนี้ก็เป็นไก่ของผมนะครับผม
สวัสดีจังหมดมือ
ไก่โจ้นนะครับครับปลา ถ้าเป็นไก่ผมผมจะจับได้นะครับทุกคน นั่นไง เออ เจ็บเลยครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นภาพจริงๆไม่ได้ตัดต่อเลยนะ แดงเลยครับผม สีหมอกทำไมลูกกัดปลาลูก
อย่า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  นายมันจิกมันจิกนายมันยามแรงมันจิก
เอาเป็นแผลคือเป็นยังไง โอเคครับก็ต่อกันเลยนะครับผมก็ได้แผลมานะครับไก่จิกก็แบบชิวๆอะไรไม่เจ็บประมาณนี้ครับผมมา ก็แบบมันยังไม่คุ้นชินผมนะไก่แต่ผมก็ไม่เจ็บมากครับมันเป็นแค่ห้องเลือดเฉยๆโอเคเดี๋ยวพามาทัวร์บ้านผมดีกว่า โอเคครับ มาก็ตามผมมา บรรยากาศดีมากเลยครับผมดูเดี๋ยว ตามมาตามมา นี่ขึ้นบันไดบ้านฮะ ก็แบบชิวๆอ่ะเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ก็ ชิวๆประมาณนี้นะ มาถึงก็นอนเล่นครับ ก็เลยทำ ก็นอนเล่นมือถืออะไรอย่างเงี้ย สบายครับแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากครับชิวๆอะ มาดูห้องใหญ่ครับ โอเคครับก็มาดูห้องใหญ่กันนะครับตอนนี้นะครับผมตอนนี้เราก็ขอสัมภาษณ์นะฮะเจ้าของบ้านที่แท้จริงนะฮะ
ไม่
อ้าว อันนี้เป็นเจ้าของบ้านนะพี่เหมียวนะ
บ๊ายบาย
สวยงามครับห้องน้ำข้างหลังโอเคมาดูข้างนอก ทุกคนดูบรรยากาศสิยืนถ่ายไป
บ้านมันรกบ้านมันรก
บรรยากาศดีไหมครับก็แบบชิลๆอ่ะอยู่บนภูอะไรประมาณนี้ครับ
มันบ่ยอมเสีย
เนี่ยทุกคนดูดิ วิวอะ บ้านหลักแสนอะแต่วิวหลักล้านอะ ประมาณนี้ครับผม บนภูเลยนะที่สิรินธรอุบลเนาะ แถวเขื่อนสิรินธรนี่แหละแต่ไม่บอกว่าเป็นตรงไหนนะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาจะยุ่ง <laughs> โอเคก็มีประมาณนั้น ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง NonNai Channel นะครับ พี่มิว
เฮ้ย ถือใกล้ตี
แมน
บอกได้บอกจน
บักจนนั่นแหละ
สีหมอก
สีหมอกหรือจน
สีหมอก
เจ็บมากเลยอ่ะ
สีหมอกตี
ใช่สีหมอก
บ่เจ็บมันบ่เจ็บเนี่ยผมรู้สึก
เจ็บ
บ่เจ็บเดียว
เลือดมันหงเลยเดี๋ยวนี้
เพราะว่า
นี่ไงแผลเหมือนกัน พี่อ่ะโดนมาเยอะ
ก็แบบชิวๆครับผมก็แบบ
จริง จริง
เราลูกผู้ชายอะไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก
กับใกล้ตีนกับเป็นจังซี่ละ
ลูกผู้ชายอกสามศอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
โอ้กูเขียนดิ